สวัสดีครับ วันนี้ผมร้าน NBmotorshop นะครับ วันนี้มีเจ้ายามาฮ่า X-Max นะครับ300เพื่อนเพื่อนชมนะครับรถคันนี้นะครับโฉมปี 2019 นะครับจัดทรงซิ่งไปหล่อๆเลยทั้งคันเลยนะครับเริ่มจากจัดทรงไปชุดแรกเลยนะครับชุดเริ่มจากด้านบนเลยก็มีชิวสีฟ้าใส่นะครับพร้อมน็อตเลสผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ชุดสีเทาแลมโบนะครับเป็น2ปี21นะครับผมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเบิกศูนย์ให้นะครับลายริ้วรอยเลยพร้อมสีดำทั้ง4ชิ้นเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับล้อด้านล่างเป็นสีดำศูนย์นะครับก็รัดด้วยยาง IRC นะครับดอกยางหนาใช้ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูรายละเอียดรถไปเรื่อยๆนะครับคันนี้จัดทรงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับจัดทรงบะท่อนะครับเป็น PR2 เหมือนเดิมนะครับคอไทเทเนียมนะครับสปริงก็เป็น PR2 มีปั๊ม PR2 หลังแป้นนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับว่าหลังแป้นเป็น PR2 แท้นะครับไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับรถก็เป็นเครื่องเดิมโรงงานไม่เคยแกะเครื่องมาดูความใสของเครื่องเข้ามาใกล้ๆเลย หล่อๆเลยนะครับชุดหลังเป็นโช้คนะครับโอเลี้ยงนะครับตัวเทียบตัวนี้ตัวแบบพิเศษสุดเดี๋ยวฟังก็คือ rebound ลากปรับได้ค่าความเหนื่อยใช้งานได้จริงหมุดสีน้ำเงินเหมือนของแท้ งานตัวนี้เป็นงาน1ต่อ1เป็นแก๊สแท้นะครับไม่ใช่โช้คน้ำมันนะครับแล้วก็รับประกันให้6 เดือนรั่วแตกซึมผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องรอเคลมรออะไรนะครับที่ร้านมีของเลยตัวนี้นะครับมีทั้งตัว ปรับ rebound ไม่ได้แล้วก็ปรับ rebound ได้ที่ร้านมีนะครับทักมาสอบถามนะครับขอราคากันได้ท่อผมก็มีจำหน่ายทุกแบรนด์นะครับทักมาสอบถามขอราคากันได้มีหมดมือหนึ่งมือสองผมมีหมดนะครับชุดสีลายริ้วรอยสวยๆมาดูใต้เบาะ รถคันนี้เบาะทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้สีแดงหล่อๆเลยภายในสะอาดมาก ดูน็อตเลสมีใหม่เปลี่ยนใหม่หมด มาดูรถวิ่งกิโล รถคันนี้วิ่ง 23,000 โลวิ่งน้อยนะครับวิ่งไม่เยอะสำหรับรถปี 19 นะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรายละเอียดนะครับรถคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ แล้วก็ดาวรับรถอยู่ที่ 16,000 บาทรับรถทันทีนะครับถ้าเครดิตไม่ดีก็ทักมาสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับแล้วก็รายละเอียดผ่อนผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ ก่อนจะก็ผมจะขอให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆจากทางผมนะครับแล้วก็ อยากดูภาพมุมไหนอยากดูรายละเอียดรถตรงไหนทักมาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปนะครับขอบคุณครับ